ในเรื่องพฤติกรรมการพฤติกรรมสุขภาพนะคะเราพูดเรื่องกินไปแล้วใช่ไหมคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีเรื่องของ การนอนนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะเราก็จะแนะนำนะคะว่าการนอนเนี่ยคุณภาพของการนอนก็มีผลต่อสุขภาพอย่างเช่นเรื่องของ ภาวะอ้วนเนี่ยก็พบว่าถ้าเราถ้าเรานอนไม่พอนะคะก็จะมีผลต่อฮอร์โมนที่จะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการนอน เราก็แนะนำว่าในผู้ใหญ่เนี่ยนะคะควรจะนอนให้เพียงพอก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะค่ะก็ จะมี ข้อมูลนะคะสไลด์ให้ดูว่าในช่วงของแต่ละวัยเนี่ยควรจะนอน ในระยะเท่าไหร่นะคะสำหรับเด็กเล็กเราจะสังเกตว่าถ้าเป็นเด็กแรกเกิดเนี่ยเด็กก็จะนอนเป็นส่วนใหญ่ก็คือประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะมีสไลด์ให้ดูนะคะค่ะในเรื่องของออกกำลังกายเนี่ย ก็จะมี พีระมิดของการออกกำลังกายนะคะก็คือที่ฐานเนี่ยนะคะก็ พื้นที่ก็คือปริมาณปริมาณของพื้นที่ใต้พีระมิดเนี่ยนะคะก็หมายถึงว่า ควรจะเพิ่มนะคะกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าเดินไปเดินมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็จะมี นาฬิกาที่ใส่ในข้อมือที่จะนับก้าวใช่ไหมคะเขาก็แนะนำว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยควรจะมีการเคลื่อนไหวนะคะเดินให้ได้หมื่นเก้าบางคนเนี่ยจริงจังมากเลยนะคะ ในแง่ของแคลอรี่ถ้าเราเดินได้หมื่นเก้าเนี่ยมันจะ ใช้พลังงานไปประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่นะคะเราก็แนะนำสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะที่จะ เอาพลังงานออกไปได้ยังไงนะคะก็เดินเดินให้ได้หมื่นเก้าเขาก็บอกว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเราทำงานนั่งกับโต๊ะเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน ก้าวต่อวันนะคะทำยังไงสำหรับคุณครู อาจจะแบบเดินไม่ถึงหมื่นนะคะเขาบอกว่าเป็นการยากอย่างน้อยที่สุดก็ให้ได้สัก ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ต่อวันนะคะ นอกจากนี้ก็อยากจะแนะนำว่า เทคนิคในการที่จะเพิ่มนะคะก็เช่น อย่างที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมคะ เก็บเก็บจานไปที่ที่ซิงค์เราก็อาจจะเดินหลายเที่ยวโดยการถือทีละใบนะคะแล้วก็เดินสองใบอย่าซ้อนเป็นตั้งแล้วก็ยกไปเราก็ทำให้บังคับให้เราเดินเพราะเราจะต้องเก็บโต๊ะให้ให้เคลียร์ใช่ไหมคะเราก็ยกไปหลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะ เดินหยิบของไปไม่ต้องหยิบทีเดียวเยอะๆนะคะก็อาจจะหยิบทีละนิดทีละอย่างแล้วก็เดินให้ได้เพิ่มก้าวให้มากขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะเพราะบางที ปัญหาอันนึงนะคะก็มีงานวิจัยว่าการที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจะ เอาชีวิตประจำวันการทำงานเนี่ยให้มันมี activity เพิ่มมากขึ้นนะคะเช่น นั่งดูทีวี นอนดูทีวีก็ไม่ใช่นอนเฉยๆก็อาจจะมีการออกกำลังกายยกแข้งยกขาอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่บนโซฟาที่นั่งดูทีวีนะคะ ในพีระมิดเขาก็จะมีเพิ่มเรื่องของการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายแล้วก็ การที่เหมือนกับ ถ้าเป็นทางฟิตเนสเขาเรียก cardio ใช่ไหมคะก็คือจริงๆก็คือเป็นประเภทแอโรบิกนะคะก็คือไม่ใช่ การไปเต้นแอโรบิกนะคะแอโรบิกก็เป็นการที่มีการออกกำลังกายนะคะโดยใช้ออกซิเจนอะไรเงี้ยนะคะก็มีมีประเภทต่างๆตามรูปที่แสดงในในข้างบนเนี่ยนะคะของพีระมิดยอดเนี่ยก็คือให้ลดค่ะมันจะมีปริมาณพื้นที่น้อยของพีระมิดให้ลดกิจกรรม ที่นั่งนั่งนอนนอนนะคะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sedentary นะคะ แปลเป็นไทยทางสสสเขาใช้ว่ากิจกรรมเหนื่อยนิ่งนะคะก็คือนั่งนั่งนั่งแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะอันเนี้ยอย่างตอนเนี้ยปัญหาที่บอกว่าปัญหาอ้วนของคนไทยหรือทั่วโลกที่เกิดขึ้นก็เนื่องมาจากว่าเราใช้เทคโนโลยีเราใช้มือถือเรานั่งใช้ iPad นั่งใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวค่ะแล้วก็ดูทีวีนะคะอันเนี้ยก็ทำให้ ปัญหาอ้วนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็แนวโน้มก็ ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ พฤติกรรมสุขภาพค่ะ
เพราะว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยมันเป็นผลจากการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีนะ ก่อให้เกิดสารพิษที่มีพิษต่อ เยื่อบุเส้นเลือดแล้วก็เยื่อบุอวัยวะต่างๆนั้นนำสู่กระบวนการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งอาจใช้เวลาเป็น ปีนานมากนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วแต่โรคข้อที่หนึ่งนะคะ เกิดจากกระบวนการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ใช้เวลานานกว่าจะเกิดโรคนะ อันที่สองเนี่ยครูพี่เลี้ยงเนี่ยเรายังอยู่ในวัยหนุ่มสาวตราบใดที่เรายังมีพฤติกรรมเสี่ยงนะและเราไม่ปรับ พฤติกรรมวิถีชีวิตเราเนี่ยเราก็จะได้สารก่อโรคไปเรื่อยๆนะ โรคก็คงตะกอนในตัวเราแหละแต่มองไม่เห็นแล้วก็สัญญาณเตือนแต่ในแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยก็ยากที่จะรู้ ไม่ใช่ง่ายที่จะรู้นะยากที่จะรู้นะ อันที่สามคือคนเป็นโรคนี่นะมันเกิดภาระมากมายนะในการดูแลตัวเองนะรวมทั้งครอบครัวแล้วก็มีผลต่อครอบครัวสังคมและโลก แล้วก็อันที่สี่นะ ถ้าเรารู้แล้วเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยมันต้องปรับเลยค่ะ เริ่มกันวันละเล็กวันละน้อยนะคะ บทนี้ก็ได้แนะนำให้รู้จักกับสิบพฤติกรรมสุขภาพนะที่ต้องใส่ใจมากขึ้นก็คือหวานมันเค็มผักผลไม้แคลเซียมสูบบุหรี่แล้วก็เลิกแอลกอฮอล์ แล้วก็ต่อด้วยออกกำลังกายแล้วก็ความเครียดและการนอน ดูเยอะนะแต่จริงๆเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตตั้งแต่เช้าขึ้นมาจนกระทั่งเข้านอนนะคะ แล้วก็ เราแข็งแรงเนี่ยเราจะไม่เป็นภาระกับใครนะคะ ทำงานก็มีความสุขแล้วก็ทำได้เต็มที่ และสุดท้ายนะคะครูพี่เลี้ยงคือคนสำคัญค่ะครูทำได้หนูทำได้ เริ่มที่เราก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ผมจะพูดเรื่องลดเค็ม ครึ่งหนึ่งนะครับคนไทยห่างไกลโรคหรือว่าการลดบริโภคเค็มเพื่อป้องกันโรค NCD นะครับ อาหารที่มีรสชาติเค็มคืออาหารที่เราเข้าใจว่าเป็นเกลือที่เป็นส่วนประกอบ นะครับ จริงๆแล้วเกลือเนี่ยมันมีส่วนสารเคมีสองตัวนะครับก็คือ โซเดียมกับคลอไรด์แต่ว่าในคนทั่วไปเข้าใจว่าเกลือคือเป็นผนึกสีขาวนะครับสำหรับปรุงแต่งรสชาติอาหาร นะครับ ตัวที่มีความสำคัญในการที่ในการควบคุมปริมาณสารน้ำเกลือแร่แล้วก็ความดันโลหิตก็คือตัวโซเดียมนะครับก็จะประมาณน้ำหนักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกลือนะครับ จริงๆเกลือโซเดียมมีมีประโยชน์นะครับ ช่วยในการควบคุมความดันโลหิตนะครับ ช่วยในการ ควบคุมการเต้นของหัวใจช่วยการหดคลายของกล้ามเนื้อนะครับ จริงๆเราต้องการปริมาณเกลือเพียงน้อยก็เพียงพอสำหรับการทำงานนะครับเราควรกินเกลือวันละเท่าไหร่ คำคำตอบก็คือกินเกลือไม่เกินห้ากรัมต่อวันนะครับห้ากรัม ต่อวันเท่ากับเกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะครับแต่จากการสำรวจ การบริโภคเกลือของคนไทยนี่จะพบว่าคนไทยกินเกลือประมาณสิบกรัมหรือเกินกว่าความต้องการประมาณสองเท่า นะครับถ้าเกลือห้ากรัมเราบอกว่าโซเดียมเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเกลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเราควรกินโซเดียมไม่เกินประมาณ สองกรัมต่อวันนะครับถ้าจะตัวเลขเป็นมิลลิกรัมก็คือ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ การที่กินเค็มหรือกินเกลือโซเดียมมากไปอันตรายอย่างไรนะครับ ที่เราทราบกันดีก็คือโรคไตวาย นะครับ เพราะว่าไตเป็นอวัยวะในการที่ปรับโซเดียมในการในการขับโซเดียมออกจากร่างกายถ้าไต ถ้ากินโซเดียมมากไปไตก็จะขับออกมาทางปัสสาวะมากแล้วก็ทำให้ไตทำงานหนักนะครับ แต่ทำงานหนักมากๆก็จะทำให้ไตเสื่อม ก่อนวัยอันควรนะครับหรือทำให้เกิดไตวายได้ คนไทยเป็นโรคไตมากน้อยแค่ไหน จากข้อมูลก็พบว่าคนไทยคนไทยเป็นโรคไตประมาณแปดล้านคนนะครับในในผู้ใหญ่ นะครับถ้ากินเกลือมากไปในคนไข้ที่เป็นโรคไตหรือคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงก็เห็นว่ามีอาการนะครับเช่นบวมน้ำ เห็นว่ากด ที่หน้าแข้งหรือที่หลังเท้านะครับจะกดบวมลงไปนะครับ อันนี้ก็จะบอกได้ว่าเป็นการบวมน้ำบวมเกลือนะครับก็จะเน้นการที่กินเค็มก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงเพราะว่าการที่มีเกลือเกลือจะอมน้ำนะครับก็จะทำให้ปริมาณ เกลือแร่ในร่างกาย ในหลอดเลือดมีปริมาตรมากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับคนไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากน้อยแค่ไหนเราพบว่าคนไทยเป็นความดันโลหิตสูงประมาณ สิบสามล้านคนนะครับในผู้ใหญ่ซึ่งก็เป็นจำนวนมากทีเดียว นะครับเราไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลมากมายนะครับการที่มีความดันโลหิตสูงนานๆก็ทำให้หัวใจทำงานหนักแล้วก็ตามมาด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับหัวใจวาย น้ำท่วมปอดนะครับโรคหัวใจคนไทยปัจจุบันเราพบว่ามีประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีคนไข้ที่มีประวัติ อยู่หัวใจหยุดเต้นนะครับหายใจหอบเหนื่อยแล้วก็ น้ำท่วมปอดนะครับอันนี้เป็นโรคหัวใจวาย นอกจากนี้การกินเค็มทำให้เกิดความดันโลหิตสูงแล้วก็นำไปสู่โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับก็ทำให้ แขนขาไม่มีแรงต้องนอนติดเตียงนะครับก็ทำให้ เป็นภาระของญาติพี่น้องนะครับ คนไทยก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถึง ห้าแสน คนทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากทีเดียว